โดยไม่เรียงจากคะแนนหรืออันดับใดๆทั้งสิ้นนะครับ และเมื่อผมประกาศชื่อครับ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบจะต้องมาที่กลางเวที และสำหรับหนุ่มของเราที่จะผ่านเข้าสู่รอบ สิบ คนสุดท้าย ท่านแรกครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับ เอ็ม ไอ เอ็ม ไอ สี่ เจ ฮะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับสำหรับ เอ็ม ไอ สี่ เจ ฮะ เอาเลยครับ และนั่นคือท่านแรกที่เข้าไปสู่รอบ Top สิบ ของเรานะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ท่านที่ สอง กันเลยดีกว่านะครับพี่ยิน ท่านที่ สอง ที่เข้าสู่ Top สิบ ได้แก่ เอ็ม ไอ เจ็ดตัน
คนต่อไปครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบ สิบ คนสุดท้าย ได้แก่ เอ็ม ไอ สามสิบ ครับ ท็อปครับ
เอาเลยครับ สาม คนผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนที่ สี่ กันเลยดีกว่านะครับผมยินดีด้วยกับ เอ็ม ไอ สองศูนย์ จอห์นยินดีด้วยนะครับคุณจอห์น
มาถึงหนุ่มคนที่ห้าครับ เอ็ม ไอ หนึ่งห้า มีนฮะ
และตอนนี้นะครับผมเราเดินทางมาสู่ครึ่งทางกันแล้วฮะพี่อิน
ครับ
สำหรับท่านที่ หก ที่เข้าไปสู่ Top สิบ ของ เอ็ม ไอ Thailand ปีนี้ได้แก่ ใครฮะ ได้แก่ เอ็ม ไอ แปด เอ็น
หกท่านไปแล้วนะครับจากสิบท่าน ท่านต่อไปครับ ยินดีด้วยครับกับ เอ็ม ไอ เอ็ม ไอ หนึ่งเก้า นกครับ
เอาเลยครับ ไม่รอช้าแล้วนะครับผมไปต่อกันที่ท่านที่ แปด นะครับผม ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ เอ็ม ไอ หนึ่งสาม สี่ เกม
ยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้ครับทุกท่าน แปด หนุ่มนะครับจาก สิบ ที่นะฮะกับ Top สิบ ของเราเหลือเพียง สอง ตำแหน่งเท่านั้นนะครับ และสำหรับคนที่ เก้า ครับ เอ็ม ไอ เอ็ม ไอ หก วอร์มครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณวอร์มด้วยฮะ เอาเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเหลือเพียงแค่ที่สุดท้ายเท่านั้นนะครับผมสำหรับ Top สิบ ที่จะไปคว้าตำแหน่ง Mister International Thailand สองพันยี่สิบสี่ นี้ฮะ ซึ่งท่านสุดท้ายที่ได้เข้าสู่ Top สิบ ของเราได้แก่ ใครฮะ ขอเสียงหน่อยอยากให้ใครเข้า
อะไรฮะ อยากให้ใครเข้ารอบ สิบ คนดีฮะ
เอาเลยครับท่านสุดท้ายได้แก่ เอ็ม ไอ หนึ่งเจ็ด เฟม
ยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบ คนสุดท้ายของเวที Mister International Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครับ และทุกท่านครับเช่นเคยครับผมขอเสียงปรบมือนะครับเป็นกำลังใจกับหนุ่มๆของเรา ด้านบนเวทีด้วยนะฮะทุกคนสุดยอดจริงๆ
สุดยอดจริงๆเลยครับผมบอกเลยว่าการแข่งขันปีนี้นี่เข้มงวดมากๆเลยฮะพี่อินโอ้โห
ตัดสินกันยากมากๆฮะแล้วก็ฝากสนับสนุนกันต่อด้วยนะครับสำหรับหนุ่มๆของเรา
ครับผมแต่สำหรับช่วงต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพบกับ สิบ หนุ่มหล่อในชุดสูทนะครับผมและโชว์สุดอลังการ เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับอดใจรออีกสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาพบกันฮะ